นี่แหละได้นี่แหละ
เอา ใช่ใช่ใช่
มากูจะเอาตัวก่อน
เอาใช่ละ
ตาคอยตาคอยนะ
ตาเจ้าก็เบิ่งนี่
แม่ก็มา
อืม
โดน
นอนน่ะจากหัวใหญ่เด้อ อืม อืม นี่เลยโอ้ต้องเห็นว่ามันเป็นหวานนี่พี่น้องเอ้ยทางรูปนะ อืม นี่เด้เนาะโอ้ต้องหัวงาม ผู้อยู่พี่น้องมึงเนี่ย พูดพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ตาหากินเพิ่นเนาะ กระบอกกระเวกพี่น้องเอ้ยเนาะพาเพิ่นมา อ่าป้ามานี่ก็ได้ ปวดจ้อยจ้อยเลยพี่น้องเอ้ยอยากมาอยากมา ว่าซั่นได้ อ่าบ่ว่าสิไปเวียกว่าซั่นโอ้ยพามาแน่ว่าซั่น อ่า มาตอนเช้าตอนเที่ยงก็เมื่อว่าซั่น เป็นตาเมื่ออยู่บ่ล่ะ <laughs> คือไก่แท้ละเนาะ สิเมื่อทันอยู่บ่ล่ะตอนเที่ยงเนาะ เออ เพิ่นว่าหั่นนะ พาข่อยมาแต่เช้าว่าซั่น อ่าตอนเว้นเจ้าก็ไปเฮ็ดงานเจ้าว่าซั่นเนาะ เบิ่งก่อนเด้อข่อยสิไปเบิ่งเพิ่นผู้เว้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จิตก็ใจอ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ได้เนาะ บ่จิตน่ะคือว่าเนี่ยเนาะบ่ขออนุญาตนำกับการงานอ่าถือว่า อ่าได้ไล่มาอยู่อ่าแต่ว่าก็คือว่าพี่น้องเอ้ย คันว่าบ่ส่งบ่ทันดีก็ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอเป็นมื้ออื่นเนาะคันว่าบ่ทัน อ่าคันว่าท่านก็สิเมื่อเนาะ ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายมอบงานให้หั้นแหละ อ่าก็มาเบิ่งเพิ่นพี่แหล้วนี่เนาะผู้เพิ่นก้มจิตก้มใจมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดอกงาม
ใช้ปวดชมชมปวดอยู่บ่ล่ะ
ชมอยู่
เออเอาสบายดีอีกเทื่อเด้
สบายด
อสีบายดี ไปสบายเนาะ
โอเคไม่เชียวได้ไหมนะ
<laughs> เออให้เพิ่นหาแน่เนาะ เออนั่นเลย ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเอาบ่หลายหรอกมื้อนี้ส่งกระสอบก็พอแหละ
มาดอก
เออ พุ่นเท่านั้นช่วงสิมีแท้ซั่นน่ะ หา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  นั่นเลย
จะมาทางนี้ได้จ้ะ
เออ <laughs> จะมาทางนี้แล้วเจ้าติ นี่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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ นี่นะ เออ อึ๊บนี่เด้พี่น้องเอ้ยข่อยบัดบ่มีเสียมบัดนี้เนาะ อืม นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยมานี่นะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิเอาดอกกระเจียวคือบ่จิตอยู่บ่มื้อนี้ตั้งมาหาดอกกระเจียวก็เอาแต่ดอกกระเจียวดิพี่น้องเอ้ย เออ เวิร์นพี่น้องเอ้ยเนาะเวิร์น อ่าเลาะไปเรื่อยๆเนาะ นี่แหละ คือป่าดอกกระเจียวเฮามันก็สิ อ่าบ่ได้หกปานใดเด้ ปอ หลายแท้นี่ โอ้ย ดอกกระเจียวเนาะมาพี่น้องเอ้ยมามา กินฮอดแต่ข้าวกี้อยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดเคยได้ หาอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแบบนี้เนาะ ดอกกระเจียวบ้านเฮาเนาะ อืมนี่บ่ มันจะเป็นแบบคือหัวหวานนี่แหละพี่น้องอยู่ทางลุ่มนะ แล้วกับพง ปงยอดออกมาแบบนี้นะ ว่าบ่จิตบ่มีเสียมเนาะ ใบนั้นนั่นแหละนี่ ไม่กินแต่ดอกมัน นี่เลย โอ้ย เนาะอ่าแป๊บนึงพี่น้อง จึ๊บ แป๊บนึงพี่น้องเนาะ เออรอแท้เจ้าน่ะ ดอกกระเจียว อืม โอ้คัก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  บนในดินดินอ่อนนะจากหัวใหญ่เด้อ อืม อืม นี่เลยโอ้ต้องเห็นว่ามันเป็นหวานนี่พี่น้องเอ้ยทางรูปนะ อืม นี่เด้เนาะสวยงาม ฮึบอ่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง ลึกดีดิ หลาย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  ฮึบ โอ้เอารถมาสั่นได้ มาเบิ่งก่อนสิพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวบ้านเฮาเนาะ หาตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม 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 โอ้ต้องหัวงาม ผู้อยู่พี่น้องมึงเนี่ย ใส่เจียว บ่ขออนุญาตนำเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่าคือบ่จิตว่าแหละ อ่า เอฟ ซี ก็คือกันคันว่า โอ้ยปลาเฮาก็กินแล้วว่าซั่นนะ สิ่งไข่เฮาก็กินแล้วแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่คนได้ดอกจุ
ปอด
งามบ่
งามงามงาม งามอีดี งามไป
ไม่เชี่ยวแน่ดิ
โอ้
นี่แล้วได้นี่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จะเอาตัวกัน
มาใช่ละ
ตาคอยตาคอยนะ
ตาเจ้าก็เบิ่งนี่ อืม มาหิวหิว หิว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  เด้เด้เด้ แม่ไม่เชียว นี่ดอกนี่เห็นนะบ่
เห็นแต่ดอกเผา
อะไรแม่จูบแน่นั่นน่ะ
เห็นนะ
เออมันมันจะดอกเท่าเนาะ
คิดได้หัวเถาเลย
เออ
มันแต่ดอก
เออ แม่นดี
มันน้อย
น้อยก็อยังมัน เนาะจะไปเลือกที่ละเนาะ
นั่นแหละจึงได้แต่ดอกเขาแล้ว
อ่า
ไปดอกจุ่ม
เฮ้ยสามีเอาคือมีแต่ดอกนั่นแท้บ่ได้เนาะบ่ตา เออนั่นเด้นั่นเด้ ไปเห็นตัวนั้นบ่ตัวนี้หากเห็น โอ้นี่เลย เอาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปน้ำกัน
มีสองดอก
จัดไปจัดไป แต่มุจะมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่า
เป็นหน่อเป็นแหนงย่างพี่น้อง
นี่นี่นี่ เอาเอาจัดไปจัดไป มีโอ้ย ข่อยยันหาเมื่อบ่ได้ดินักได้นี่เนาะ เออ เออเออ ฮึบ เราไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นสิเมื่อยเบิ่งเด้อนี่เนาะเอาไปซั่นเอาแม่มีนะ เด้ เด้บาดเพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องเอ้ย บาดเพิ่นบ่เห็นเด้ นี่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  พุ่น เอ็ดเอ๊ตากายแล้วเมียข่อยเอ้าเหยียบเลยเนาะเอ้า เออ
เอาอีพีเนาะ ไม่เห็นนะ บาดมันเห็นเด้
บาดมันบ่เห็นเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มา
น้องน้อย
อ่านี่อันนี้เขากินได้ได้นี่นะ นี่เคยกินอยู่กินกับน้ำเจียว แต่กกอีหยังข่อยก็ยังบ่จัก ต้นหยัง ต้นนี้หยัง อ่า ฮึบดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย เอาเอาหลายๆรถเซตู้เย็นไว้ เซตู้เย็นไว้ฮ้อนยามขายข่อยขาย เออ พี่เด้พาพี่เด้เจ้าไปหุ่มอยู่พุ่นเนาะพี่ อ่า มาคนเดียวก็ได้ใช่เนาะสองเชียวเพิ่นไปนำกันรถเนาะ บ่จิตสิมาเบิ่งก่อนภาคนี้ สิมีบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็โอ้ย ปลาไม้ปลาตอก อ่าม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 าว่าซั่นมีนาว่า อ่า จะไปตอนเช้าแล้วพาข่อยมาตอนเช้าเด้อว่าซั่น อ่าตอนเที่ยงหรือว่าตอนเว้นเจ้าก็เมื่อเฮ็ดเวียกเจ้าว่าซั่นน่ะนะ มีนาเพิ่นก็ได้ ของไผของเจ้าบ่ เออ เบิ่งไปเบิ่งไปพี่น้องเนาะเบิ่งไปน้ำกัน อ่าเป็นปลาเนาะปลาดอกกระเจียว ปลาดอกกระเจียวปลามัน อ่ากระเจ้าก็จะเป็นนี่แหละ อ่า โอ้หอมปลาไก่เติบได้หน่อยเนาะ <laughs> อืม ลงไป ลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้พอดีถ้าปลายพอก๊อกแล้วพามาหาดอกกระเจียว
กลับคืนมากลับคืนมีหน้าไป ไปบอนเพิ่นผู้เพิ่นพาหาเพิ่นได้เสียงที่ เสียงที่มันได้หลายกว่าเก่า เออบอนเพิ่นหา ไปสันพี่น้องเอ้ย อืม โดยพี่น้องเอ้ย ดอกอย่างน้อนี่ อืมเบาเบา เอฟเฟกต์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หลอกอันนี้เอฟซี ฮะ เออดีแหละอะไร ได้หลายได้หลาย
สองคนเนาะ
อืม ไป ไปเรื่อยๆสี่ ที่ทาน รอป้าเด้อมานี่เด้อ ห่อนอยู่เนาะ
เริ่มแล้วแดดเริ่มแห้งแล้วสักโมงเลยนะ
บ่เกินสิบโมง มันบ่สิบโมง
มึงด้วยแล้วก็เจียวหอคอมีให้
อยู่ในสวนพระเจ้า
เนี่ย เตรียมตัว
เอฟเฟกต์ให้เมีย
เอฟเฟกต์ ให้มีเอ้ามีหน้าเลย
มึงด้วย
เบิ่งเนาะโอ้จะสิเต็มกระตาเลย
อืมบ่แม่น
บอกแล้วจะสิเต็มกระตาพุ่นน่ะ ก็สิบ่แม่นนะมีแต่ดอกสวยๆหั่นน่ะ
จะเบิ่งแน่
อ่า
โอ้กระลายเลยจะเบิ่งข่อยแน่นะกระบุงข่อยทอกระปั้นกระบ่เต็มเนาะ
อย่าเผานะนี่
นี่ <laughs> อ่ะหากได้จับเจียวเท่านึงดีใจได้ทำนี่ใครกลัวมาบ่ได้หยัง
ได้ภาพหนึ่งก็เอาเนาะ
เออได้คำหนึ่งก็เอา
เจ้าบ่เลี้ยงงามๆเลย
อู้เนาะก้อยก็ได้ เนาะ แล้วก็หิวนักเติมหนึ่งเนาะยังให้เราเลี้ยงงามๆอยู่
มื้อแน่พัวค่อยเอานะ
กินข้าวมันเถอะ
อืม เอาวะล่ะ
มันเผากับว่า เผาไปเผาไทยเผามาดิ
ทิบเนาะโอ้
โอ้ก็
สิได้เหือสิได้แห้งเด้เนาะหามาบักไกลๆ
น้ำมันมาไกล
อืมทิมเชยมีนะ
เอาเนาะมันเผาโพด
อืม
จะเมื่อยเจ้าก็กินได้นะเนาะ
อืม มีน้ำมีในอีกเนาะจักในน้ำจักในกระสอบพี่น้องเลย
ให้ไปซื้อซอยบ่ล่ะ
บ่ได้อยู่ดอก จักเป็นเสียบ้ายัง
มันก็จะซื้อจ้ะมีดก็ปะในหันก็มันจังมาซื้อ
เอาใส่นะ เออ
เป็นไรเติบ
เอาได้ครับนี่พอใครกลัวชื่อเขา ไม่ได้แล้วประมาณห้าสิบพุ่นได้พี่น้องเอ้ยไปจิตชื่อ
โอ้กลัวแล้วหาสิบ
อ่า
หาได้เนาะ
ไปไปไปอ่าย่างเลาะบัดนี้ก็ได้ ไปแล้วโอ้โหไปแล้วโอ้ วู้ วู้ คักนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ไปแล้วไปแล้ว เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เหมือนหวานนี้นะนั่นแหละเราก็เจียวแล้วนะ เออ
ไปนะ บางทีไปกับหมู่หลายคนเรายังมาทันหมู่
เออ
เห็นเลยกิ๊กไปเด้อ คนละว่าดอกอันหวาน
ยังใช่นี่ เราก็เจียวบ่ใช่นี่ มาเบิ่งดูนี่ นี่
คุณเจ้าเอาดีๆได้
ฮะ
คอยว่าดอกหวาน
บ่แม่นไม่เชียว
บ่จิตนะ
ฮะ
ฮะ
บ่ไป
มันจะมาเบิ่งดีๆดอกกระเจียวขาวมันสิเป็นอันนั้นนี่มันบ่เป็นฝ่อป่ะคะ
มาเบิ่งดูใช่นี่เป็นหวานเลยนั่น
คอยว่าดอกหวานฉันเจ้าใส่คอยกินดอกหวานแล้วบ่ทันได้นี่
เอาเลย
หวาน
ว่าแต่ดอกกระเจียวเนาะ
อือกระเจียวมันต้องไปสอบวะล่ะ
บ่แม่นตัวนี้นี่เบิ่งแม่ตัวนี้
อันนี้นะ
อ่า
อุ้ยนี่ก็บ่แม่น
โอ้ย
มันสิแม่นจังได๋มันบ่ได้
เบิ่งนี่กูว่าอันนี้เอ้ย
อันนี้อันไหน
เออ
มันสิแม่นอะไรนั่นน่ะ บ่จิตนะ
เอ้า เอ้า แม่นะทำไม
ว่าไป มันคือบ่มีซอมันค่ะ
แบบนี้ข่อยคือว่าข่อยเอาอยู่นะ <laughs> อันนี้โมเมนต์นี่มีสามี ของเจ้านี่โมเมนต์ตัวนี้ เออน้ำเจ้าเนี่ยแม่นแล้วนะ เด้เด้แม่นนะเอาไหม นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เจียวขาวอ่ะ
เออเจ้ากระเจียวขาว
อุ้ยมันค่ายังไงนะ
โอ้ต้องหมาแท้นี่
มาไม่เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยไปโอ้ยข้างหลังเจ้าเลยไป เอาไปกินแล้วกินแล้ว โอ้ย
มีกิ๊กเด้
เอาเอาตัวนี้มานี่โอ้ยน่าได้แล้วนี่ ม่วนเสียเนาะ
ถอดป่าดอกกระเจียว
บ่ตาเพิ่นสิม่วนคือเฮาอยู่บ่นี่ได้
โอ้ยเพิ่นแทงหมดเนาะเพิ่น
อืม
เพิ่นกระหมักของเพิ่นทั้งนั้นวะ
บ่บ่จิตมันมักแบบนี้บ่จิตบ่มักได้หาล่าสัตว์จังซั่นจังซี่ อ่าหาบ่เก่งก็สิว่านี่ อืม
เฮ้ยเอาไม่ให้นะ
โอ้ โหเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ นี่นี่ นี่นี่เด้อเด้อ
เอาแม่เอาแม่ก็ดีบ่ทันกินน้ำหมูนะ
เด้อเด้อ เอา อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เด้ ฮึบ บ่ได้บัดนี้เนาะรอบ่บัดนี้ ดาทงได้บ่บัดนี้
เออมันออกแบบน้ำอันเป็นแฟนนะ
ตายมันบ่ได้ไปบนฮุกเลยน่ะ อ่านี่เด้ เด้กุกมันก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่ามันออกแต่ดอกเลย นี่เด้เห็นบ่เห็นบ่ใบมันน่ะ นี่เด้ มันก็มี
ไก่ให้เราก็เกี่ยวมาสิ
ฮะ โอ้สิเนาะนี่ เออนี่เด้พี่น้องเอ้ย อืม
ไก่ให้เราก็เจียว
พ่อเก็บพ่อเอาแล้วก็พ่อเมื่อแล้วบาดมันฮ้อนแดดได้นี่จังหน่อย
เมื่อยแล้วสิ
อืม บ่เชื่อบ่แดดนี่น่ะเหี่ยวนะฮุบเอาไปมาเฮาบ่ได้อยาก ได้แล้วบัด เฮาบ่อยากได้เฮาดอกกระเจียวแล้วต่อไป เมื่อยแล้วว่าซั่น
ข่อยยังบ่ได้อันหนึ่งกับหนึ่งครับ
อ่า
บอกเอาในการเหียบมาเลย
นี่ข่อยหาก็ได้บาทหนึง
เกี่ยวกับหัวเป็นนะ
อู้เนี่ยหาเป็นนะเฮ้ยบ่มีฮอทดอกเฮ้ย
แม่นอยู่บ่น่ะมั่นใจอยู่บ่ซั่นน่ะ
มั่นใจอยู่บ่
แม่นหวานบ่น่ะ
เราเรากลุ่มผัวแล้วเลยมึงเนี่ยนะ
คันตัวนี้น่ะหวั่นใจมันมีสอมันเด้
นี่ข่อยมาตัวนี้สิบ่บ่บ่ตาเพิ่น
นี่น้ำผักน้ำแห้งในการหาดอกกระเจียวข่อย
เออ ไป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 พี่น้องเอ้ย ฮึบ
เมื่อย
ไปเรื่อยๆเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน โอ้ไปแล้ว ไป อ่าเบิ่งไปนำกัน เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย อ่า สิมีคนปวดคือเฮาอยู่บ่นี่ถามนี่ เนาะ เออ
พอดึงมาขึ้น เดี๋ยวเบิ่งเอากระตากิ๊กไว้ ใส่ไว้
โอ้ได้คนละสองหลอดอยู่นี่เนาะ
จิกไว้เลยเนาะ
เออ
กิ๊กไว้เลยได้
ม่วนม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย แค่ปั่นกันปั่นกันคนละสองหลอดเออตัวเอาตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นเรื่องพ่ออะไรเนาะ
ข่อยบ่กิ๊กข่อยบ่ทัน
มันก็บ่พา เออไว้เฮ็ดหยอกกันซื่อดอกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้นะเด้อ เนาะ
แล่นนี่แล้วจ้ะ ไปเบิ่งตัวนี้ไป
เรา
ยังน่ะ เหยียบน้ำเว้ย ฮะ น้ำสดเกิดไปแล้วนี่
เบิ่งดูฮะเบิ่งเลย
น้ำของต่อดึงดึงดึง
อ๋อตัว ช่วยกันดึงบัดนี้ ได้ป่ะมา
เอาแขวนะ เล็บเนี่ย เอาแขว
มามามา
เอาแขวนะ โอ้พี่น้อง
โอ้ยน้ำแท้
สด ระวังนะ
ระวังระวัง
โอ้โมแต่เล่นกิ๊กดอกกระเจียวมาได้เบิ่งน้ำเบิ่งแหลงเดียว
นี่เด้อ เป้าหมายตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นบัดนี้รอไปเพื่อฮอดทางสาวแม่เพิ่นก็ เต็มแหละ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ ออกออกใกล้กันแท้ๆน่ะ ออกใกล้กันนี่ดิป่ะ ได้ยี่บ่ช่วงยี่บ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าคนที่เขาเจ้าอยู่หน้าใกล้นี่เขาเจ้าบ่ยากเดี๋ยวบ่มี อ่าของกินเด้เพราะฉะนั้นลงไปหา ซับหวายนี่แหละแกง สิถือว่าคือสิง่ายกว่าอยู่เนาะ ง่ายกว่าทางเฮาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าผมคักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ไปหาดอกกระเจียวได้คือเฮ็ดนั่นน่ะ ฮะกันย่างก้อนกันมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยบัดเห็นดอกกระเจียวก็ไล่บัดนี้เนาะโอ้ย เออ
ดอกกระเจียวกัน
แย่งนี่กลัวเห็นว่าก็ได้เนาะ
ญาติกันเด้อจ้ะ
มักงานกันแท้นี่เนาะ
หาผู้เดียวบ่ม่วนนะ
โอ้ยไปไปไปมันม่วนๆแม่นบ่ โอ้ย อันเล่นนี่คือเพิ่นมักม่วนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่แม่นว่าญาติกันเด้
เปิดบ่เห็นอะไรอย่างน้ำกันมาดิ
เออบ่เห็นญาตินำกันเนาะบัดเห็นนี่ก็โอ้แล้วบาดนี่
ดอก
เออเอาเอาเอา เอฟ ซี เอ้ยนั่นนั่นแหละ อ่าเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาพี่น้องเอ้ย เห็นเด้อเห็นเด้อ เราก็เจียวเราก็เจียวเนาะ เออ เบิ่งพี่น้องเห็นป่ะเนาะ อ่าแป๊บนึง อ่าบ่จิตมีคนญาติมันก็เอาเอาเองก่อนเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง อืมขี้ดินมันชุ่มเวลาฝนตกแหละมันดินชุ่มแหละมันออกพี่น้องเอ้ย มาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็ ถ่ายคลิปให้ครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งอีสานเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่ง ลาวอ่า พ่อแม่พี่น้องทางอาณา ต่างประเทศเนาะผู้เพิ่นเคยหาเพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อน เพิ่นก็สิเคยได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เคยหาอยู่เด้อบ่จิตเด้อบ่ได้หา ม่วนอยู่ว่าซั่น บ่จิตเองก็ ไปแต่ข้าวจังน้อยน้ำพ่อน้ำแม่แต่ข้าวตะกี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงใหญ่ๆมานี่ก็บ่จิตบ่ได้ไปไสอืมกับเฮ็ดเวียกทาง YouTube นี่แฮงคักพี่น้องแฮงบ่ได้ไปทางไหนเลยอ่าเพราะว่าบ่อยากขาดเวียกแน่แต่ว่านี่บัดมีหน้าเพิ่นบัดมักเนาะอ่ามักในการหากินนำแน่ยอมรับว่ามีนานี่เก่งเนาะเก่งกว่าบ่จิตเด้อพี่น้องเนาะดุมันกว่าบ่จิตในการหาอยู่หากินเนาะมีแต่ว่าเอ้ามื้อนี้อ่าพาเพิ่นมาก่อนฟังเบิ่งคันว่าเมื่อไวก็สิคันว่าทันงานก็สิไปงานเนาะคันบ่ทันก็ขอเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าอ่าเอาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนี่เด้มันก็ออกไปตามแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าดอกกระเจียวหากินแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเลยพี่น้องเอ้ยใช้ได้ป่ะ
เชี่ยว
เป็นไงเอาสนเอาไปเตตัวเนี่ยสบายพี่น้องเอ้ยมานี่เบิ่งครั้งแรกสบายมากๆเออตัดภาพมาสามีบัดนี้เนาะเออเออมาลงพุ่งพั่วแล้ว
เออคือไปเห็นเนาะดอกนี้
มันค้นหาเรื่อยมันค้นหาหลายนะ
หาแล้วเพื่อน
ไปสันพี่น้องเอ้ยรอไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ตื่นปากเลยเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย
อืมย่านแต่กระเจ้าตื่นเสียงปากเขาแล้วเอออ่ะเอออ่ะ
จักผีสิปบสิแลนทางใดก็แลนเด้อ
เนาะ นี่คือถิ่นเจ้าของนี่ดิ
แม่เพิ่นนะผู้เดียวเพิ่น
มีแต่อัน <coughs> ดอกแก่ๆมันว่า
อ่ามัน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 
เบิ่งนี้น่ะเอามือปลูกก็ได้แล้วค่อยวะ
มัน โอ้คือเจ้าของแท้ตัวนี้นะ
ค่อยว่าอยู่กินค่อยยังท่วมมันคือพระเจ้าแท้นี่
เนาะ
อ๋อเด้อ
คือเจ้าของแท้แท้มึงดูนะ
คือพระเจ้าเลยเบิ่งก้นบัดเนี่ยสิเอาหักมันเมื่อปลูกนำเพื่อมันติดอันเขาเอิ้นหยังหัวมัน
ป๊า มาปลูกดิ หัวมัน
ค่อยขุดถิ่มมันก็ลายหัวเนาะ
คือกันเนี่ย
ก็บ่ได้ถิ่มเนาะเอาฟังลงมันเก่าแล้วมันก็เกิดอีกเพราะมันคือหัวหวานเด้
อืม อืม ไปสันเดฟซีเดี๋ยวไปต่ออยู่ที่ อี พี สามเนาะ อี พี สองนี่จบไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบานนี้ก็ได้สามีเด้จะคลิปแล้ว
คลิปเดียวบ่จบ
เออ
อยู่หั่นแหละถ้าจบอยู่เพื่อนอยู่เที่ยงมาเดียวคนเมื่อยแล้วค่อยเอาดอก
เฮ้ย เนาะไปสันเอฟซีเอ้ยเนาะบ่จิตยังปวดอยู่เนาะถ่ายคลิปนี่อ่าสิเฮ็ดให้มีนาลาบก่อนมานี่คือเออบ่ให้มีนามาจักเทื่อบัดนี้เฮ็ดให้มีนาลาบก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาให้ดาบเอาให้จื้อป่านนี้ก็ได้เชียวไปโอเคพวกแม่พี่น้อง เอฟ ซี รุ่นไปน้ำกันเด้อเนาะ